แล้วก็แนะนำคนใหม่อาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ วันนี้ได้มาสาธิตสินค้าให้ท่านพี่น้องได้ดูกันนะคะ คือสามทหารเสือที่เขาเรียกกันว่าสามทหารเสือนะคะ มีนาบีนะคะ นาบีนี่คือกาแฟนะคะ กาแฟนาบีนะคะ36 in 1 นะคะ แล้วก็มี B plus ค่ะ B plus คือรวมไปด้วยพืชผักผลไม้ต่างๆนะคะ <coughs> มี 40 in 1 ขออภัยนะคะ เป็นกาแฟนะคะ โรมิก้า มีครีมเทียมจากมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากส้มแขก ซึ่งทำให้เราถ่ายโล่งโปร่งสบายนั่นเองนะคะ และคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ แล้วก็สารสกัดจากชาเขียวนั่นเองนะคะ แล้วก็สารกระบองเพชรสำคัญที่สุดค่ะ ซึ่งเราเองไม่ได้สามารถไปทานกระบองเพชรได้ บางคนไม่รู้จักด้วยซ้ำไป แต่ในนี้มีสารสกัดจากกระบองเพชร แล้วก็มีเมล็ดถั่วขาวนะคะ ถั่วขาวนี่ก็วิตามินสูงนะคะ แล้วก็มี
YouTube Premium คือ
แครอท มีส้มแขกนะคะ แล้วก็มีสำคัญที่สุดคือปวยเล้ง ผักปวยเล้งนะคะ คือทำให้เราถ่ายง่าย ถ่ายโล่ง ถ่ายสบาย มีผงส้ม มีผงกล้วย มีผงแครอทผสมด้วยกัน มีวิตามินครบถ้วนอยู่ในนี้เลยค่ะ 3 อย่างแล้วมามีเพื่อนของเขาก็คือโกโก้ โกโก้เป็นโกโก้ดักนะคะ รู้จักโกโก้จากเผ่ามายา ก็เลยได้มีชื่อว่าโกโก้มายา ถ้า3อย่างนี้ร่วมกันแล้วนะคะ จะอยู่ในระบบขับถ่ายได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ แล้วพระเอกของเราหรือนางเอกของเราคือชาสีมานะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ชาสีมาใน1ห่อจะมี4ห่อเล็กนี้นะคะ แล้วก็มี5ซองแช่ บางท่านอาจจะยังไม่เคยได้เห็นนะคะ ให้คนใหม่ได้ชมค่ะ นี่คือในนี้มีอยู่5ซองแช่นะคะ ชาสีมา แหล่งที่มาที่ไหนนะคะ ที่เขาเรียกว่าชาสีมา ก็คือแหล่งกำเนิดของเขามาจากอำเภอขามทะเลสอจากนครราชสีมาค่ะ ท่านประธานก็เลยตั้งว่าชาสีมา ชาสีมา เป็นชาที่ไม่เหมือนชาตัวอื่นนะคะ มันมีสารล้างสารพิษ มีสารล้างเลือด ดูแลเลือด ดูแลเซลล์ในร่างกายของเรานะคะ มี3อย่าง 4อย่างที่หลักๆคือสำคัญจริงๆเลยนะคะ 1 สารที่1 โพลีฟีนอล ที่2 EGCG ที่3 คาเทซิน คาเทซินเป็นสารที่ดีที่สุดเหมือนกัน โพลีฟีนอลสารที่1ก็คือไปช่วยในระบบ เลือด ลดความ หวานของเลือดนะลดน้ำตาลนะคะลดน้ำตาลในเลือดไปช่วยบำรุงสมองแล้วก็ป้องกันมะเร็งกลายเป็นมะเร็งเลยป้องกันมะเร็งนะคะได้ดีที่สุดเลยแล้วก็ไป ลดน้ำตาลในเลือดไม่พอไป ลดไขมันของในเซลล์หรือในเลือดร่างกายของเรานั่นเองแล้วก็ชานี้มาจาก นครราชสีมานี่อยู่ที่อำเภอขามทะเลสอที่สมกล่าวข้างต้น แล้ว คนแถบนั้นเขาเก็บไปจิ้มผักจิ้มแจ่วกินลาบจิ้มอะไรเนี่ยค่ะแล้วก็ คนที่เจ็บป่วยคนที่ป่วยอยู่แล้วคนนี้ก็ดีขึ้น จากคนที่ยังไม่เจ็บป่วยพอได้ใช้ตัวนี้ไปแล้วกินจิ้มไปแล้วจะไม่ป่วยไม่มีการเจ็บป่วยคือสุขสบายกันทุกคนนะคะก็เลยได้รู้ถึง วิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้เอาไปวิจัยนะคะเอาชาไปวิจัยก็ได้พบว่ามี3อย่างอยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะคือโพลีฟีนอล EGCG แล้วก็คาเทซิน เมื่อกี้พูดถึงโพลีฟีนอลที่ตัวที่2มี EGCG นี้ไปช่วย ปรับสมดุลในร่างกายแล้วมีสารต้านอนุมูลอิสระ มากกว่า 25 ถึง 100 เท่าคือมีมากกว่าวิตามินนะคะวิตามินซีทั่วไปจะอยู่ในมะนาวแต่ไม่เยอะนะคะท่านไม่สามารถไปกินมะนาวได้แต่ละวันเป็นกิโลกิโลได้แต่ตัวนี้มีวิตามินซีครบถ้วน ตั้งแต่ 25 ถึง 100 เท่าเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ไปลดอาการ เมื่อยล้าอ่อนเพลียของเราได้ด้วยแล้วก็ไปป้องกันการเกิดอักเสบของร่างกายที่เป็นแผลเป็นอะไร ก็ไปช่วยได้เลยนะคะ ECG ไปแล้วก็คาเทซินนี้หยุดการเจริญเติบโต แล้วทั้ง3อย่างนี้ไปช่วยป้องกันเซลล์จากการถูกทำลายของ ไม่ว่าแสงแดดไม่ว่า จากไหนก็แล้วแต่แต่ตัวนี้ไปป้องกันไปล้างไปขับออกได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ ลดอาการอักเสบก็ได้ดีจริงๆจากที่เราเป็นแผลเป็นอะไรไปพ่นไปเป่าอย่างเงี้ยค่ะจะมีกระบอกแบบนี้ค่ะไปพ่นแผล พ่นตรงไหนก็ได้ที่ว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นแผลหรือมันอักเสบจะลดอาการบวมได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้นจากที่บวมวันนั้นนะคะ ก็ขอเล่าสัก 2-3 คำนะคะขออนุญาตนะคะวันนั้น ไปที่พันทิพย์นะคะไปเตะเตียง นี้นิ้วฉีกเลยนะคะเลือดก็ไหลเอากาก
เตะขอบเตียงขอบเตียง
เตะขอบเตียงเลือดไหลแล้วแผลฉีกไปเอากากชามาพันไว้แล้วสักพักหนึ่ง ไม่เกิน2 นาทีแผลที่ฉีกขาดน่ะ สมานกันติดสนิทเลยค่ะเลือดก็ไม่ไหลในภายในวันเดียววันนั้นน่ะไม่ปวดเลยก็รู้สึกว่าสุดยอดมากๆนี่ค่ะถึงเชื่อว่าแก้อักเสบได้ดีจริงๆนะคะฉะนั้น ใช้ดียังไงก็มาดูการสาธิตกันแล้วกันนะคะว่าชาของเราจะไปล้าง สารพิษได้ยังไงแล้วถ้าเราได้ ดื่มได้ใช้ทั้ง3อย่างเนี่ยค่ะจะไปทำหน้าที่ อุจจาระหรือถ่ายเรา ได้สะดวกขึ้นเพราะว่าก่อนจะถ่ายเขาจะไปทำให้ อุจจาระเรานุ่มก่อนถึงจะถ่ายออกมาได้ง่ายไม่ปวดไม่แสบเหมือนตัวอื่นเลยนะคะฉะนั้นมาดูการสาธิตเลยค่ะ มีแก้ว2ใบนะคะ แล้วก็ มีข้าวสารข้าวเจ้านะคะแล้วก็มีน้ำ1ขวดนะคะแล้วก็มีพี่เบนี่แทนสารพิษนะคะ ก่อนอื่นเราใส่น้ำไป ใส่ข้าวไป3ช้อน จับน้ำก็พูดน้ำ3ช้อนนะคะ เท่ากันค่ะ เตรียมตัวจะเดินทางใส่ข้าวสารเสียเต็มเลยแล้วหก ขออภัยนะคะ ทีนี้เราใส่น้ำประมาณนิดหน่อยนะคะพอขลุกขลิก ก็คนคนคนให้เข้ากันให้น้ำเข้ากันนะคะแล้วก็ สองเอาพี่เบนะคะแก้วละ5หยดนะคะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 5หยด คลุกเคล้าให้เข้ากัน รู้สึกว่าจะดำขึ้นนะคะดำมากๆเลยนะคะทีนี้มาดูว่า ชาของเราที่พูดข้างต้นไว้เบื้องต้นไว้ว่าเขาขับล้างสารพิษไปช่วยในระบบเซลล์ ร่างกายของเรานะคะ นี่ค่ะดำมากเลยนะคะแล้วฝั่ง ขวามือของท่านนี้นะคะผมจะใส่น้ำนะคะ ประมาณ1 เซนนะคะ นี่ค่ะ แล้วฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายมือนี้ ซ้ายมือของท่านจะใส่ชาค่ะนี่ค่ะต้มชา ค่ะล้างได้จริงๆเลยค่ะแป๊บเดียวนะคะระหว่างน้ำกับชาแตกต่างกันมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้เติมน้ำอีกนิดนึงครั้งที่สองนะคะ ก็ยังดำอยู่ดีนะคะฉะนั้นจะเอาเม็ดข้าวมาเทียบให้ดูนะคะว่าระหว่างชากับน้ำต่างกันมากๆเลยนะคะ ฝั่งทางนี้เติมน้ำเพิ่มนะคะดูว่าจะล้างได้ไหมก็ล้างได้นะคะแต่ แค่ นิดหน่อยเท่านั้น ตอนนี้เติมน้ำชาลงไปนะคะ2
ผู้แทนหลัก
ครั้งนะคะฝั่งนี้เติมน้ำเพิ่มให้เท่ากันนะคะ นี่ค่ะก็ไม่สามารถล้างได้อยู่ดีนะคะฉะนั้นถ้าฝั่งนี้เราเติมชาด้วยแล้วจะเป็นยังไงนะคะมาดูกันนะคะ ค่อยๆปรับสภาพเหมือนที่สมบอกว่าค่อยๆปรับสภาพปรับสมดุลในร่างกายของเรา เขาไม่ได้เร็วพูดปาดเหมือนเคมีนะคะแต่อันนี้เรา
ว้าว
ว้าวมากเลยนะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ
ใสสะอาดเลย ข้าวสารเท่ากันเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะฉะนั้นเขาล้างสารพิษได้จริงแล้วเขาไป คุมน้ำตาลคนที่มีน้ำตาลไปคุมได้จริงรวมกันทั้ง3อย่างสุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วตราบใดที่เรายังใช้ชาอยู่หรือดื่มชาอยู่เราไปเจอสารปนเปื้อนหรือสารพิษอะไรต่างๆมาติดอีกรอบหนึ่งรอบสองที่เรายังทานอยู่ก็ไม่ พูดถึงว่าเขาไม่สามารถไปทำลายเซลล์ในร่างกายเราได้เลยนะคะนี่ค่ะเขาจะลอยอยู่เหนือน้ำเลยนะคะมองเห็นชัดๆเลยนะคะเขาจะลอยอยู่เหนือน้ำเพราะว่าเขาลงไปถึงเซลล์เราไม่ได้นะคะ ค่ะ สุดยอดนะคะสุดยอดไหมคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ อันได้ดีจริงๆก็ขอจบการสาธิตสินค้าเพียงเท่านี้นะคะโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณท่านประธานด้วยค่ะขอบคุณคนที่อยู่ในห้องนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ร้องเพลงด้วยดิ
สุดยอด สุดยอดไหมครับ รหัสซิลล่ะครับ รหัสซิล พร้อมไหมครับ
แต่รหัสคือพร้อมไหมคะ
พร้อมไหมครับ เชิญครับ รหัสซิลครับ
จะรหัสซิลหรือจะร้องเพลงคะ
ร้องเพลงสลับผิว
ที่สะดวก
ขอเป็นเพลงค่ะขอเป็นเพลงค่ะ
ร้องเพลงค่ะ
ขอร้องเพลงร้องเพลง
ร้องเพลงดีกว่า
ร้อง
ค่
ค่ะ
เพลง
ะ
อยู่ที่
ค่ะ
ได้
เพลงคุณลำไย
ได้ค่ะได้ค่ะ ขอเปิดหน้าให้ดูนะคะ <laughs> นักร้องตอนนี้กำลังเหี่ยวแห้งลมหนาวมาโอ้โห เร็วมากเลยค่ะแล้วเราที่มีสาร อยู่ในตัว ไม่ค่อยเยอะแล้วอ่ะมันจะเหี่ยวแห้งได้เร็วมากแต่ก็ดีขึ้นเพราะว่าเราใช้ตัวนี้พ่นประจำเลยแล้วก็ ผิวก็ไม่เหมือนที่เคยเป็นนะคะรู้สึกว่าชุ่มชื้นอยู่บ้างค่ะ ค่ะ สีมานี้สุดยอดดีนาบีก็ดีทั้งนั้นมายาดื่มได้ทุกวันหมดโลกแล้วนั้นดื่มกันเรื่อยมาให้เราไปฟังเรื่องดีที่ SMC โอกาสดีเลยนะ แบรนด์ติดนั้นทุกท่านจะสมอุรา หลงรักสีมาแล้วจ้าด้วยศรัทธาสีมาตลอดไป ถามจริงๆว่าเรามัวคิดอะไรประธานเอกว่าไว้ให้เราสมปรารถนา เข้าเรียนรู้ข้อดีของชาสีมาเรานั้นนาร่วมศรัทธาสีมาด้วยใจ โรคตับหรือว่าโรคไตสีมาช่วยได้หามาดื่มกันโรคเกาต์เบาหวานความดันล้วนเสี่ยงทั้งนั้นที่ฉันว่ามา มะเร็งภูมิแพ้โรคอ้วนนั่นสมควรนะดื่มเลยท่านจ๋าอย่าช้ารีบมาดื่มกันสามเสือเท่านั้นตอบโจทย์นะคุณพี่ ที่ SMC หุ่นดีสวยดีทั้งนั้นสวดทรงนี้สวยขึ้นหล่อขึ้นทุกวันเปลี่ยนสไตล์ให้ทันเหมือนแฟชั่นที่ทันสมัย จับมือร่วมกันเป็นวงดำรงเรื่องดีเอาไว้ บอกต่อพี่น้องได้ง่ายเดี๋ยวนี้นะเขามี AI เรียนรู้ได้ง่ายที่ SMC คิดดูให้ดี เรียนนะก็เรียนฟรีฟรี สวัสดีค่ะแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ยอด
สุดยอด
ยอดยอด
ยอดเยี่ยมค่ะ
ค่ะ